ทุกคนเจอกับ จริงๆนี่คือเบื้องหลังค่ะ โอเคไหมพี่เกต
เออเออ ต้องจืนใช่ไหม
ไม่เป็นไรพี่เกตไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เกตไม่เป็นไร
สงสารค่ะ
นะ โอ้ยพอ
เราเราทำอย่างนี้เองทำอย่างนี้ทำมา
พอพี่เกต
เนี่ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่ได้นี่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเบื้องหลังเลยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เฮ้ยเพื่อนทำไม โอ้ยถ่ายรายการนะ เออการต้องผีแล้วนะ โอ้ย นี่ค่ะทุกคน เรื่องที่เราจะอ่านไปนะจะเป็น อันนี้จะอ่านเป็น อี พี To be continue นะคะ เรื่องมันผีรัสเซียจริงๆยังอ่านไม่จบเลยนะคะทุกคนแต่ไอ้นี่บอกให้เลิกถ่ายกัน โอ้ยอยู่ในห้อง
ห้องมายุค่ะ
ชื่อของเราก็คือนะคะทุกคนชื่อของเรา นะทุกคนชื่อของเรานะคะคือวิลล่าเองนะไม่เจอกันนานไม่ได้ปัง นี่เกรซ โอ้ยพี่เกรซนี่ค่ะจะได้ เอาไงต่อดีจบยัง
เฮ้ยมาถูก มาเองเราเห็นเราสับเขา แคะกระปุกอะแล้วมาเทแล้วนับอะ
เดี๋ยวทำคลิปหน้านะทุกคน
ไม่เถอะ
เอาไหม
แค่กระปุกอะ
โอเคโอเค
โอ้ย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมานะทุกคน มาเบื้องหลังแค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งการจะเดินไหมคะคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ
เออไม่ถ่ายยังเลย
เออ ไม่ใช่มันมาอย่าลืมกดไล
สวัสดีค่ะทุกคน
ค์กดแชร์กดแป๊บนึงนะคะกดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะคะคลิปใหม่ของใครนะคะนี่มาค่ะ เดี๋ยวไปแล้ว
สวัสดีค่ะ
บายกันแล้ว
บ๊ายบาย
love love นะคะ
เริ่มเลยค่ะ
พูดตามไหมเนี่ย